น้องเซย่ามาแล้วสวัสดีค่ะเพื่อนๆน้องเซย่าอยู่ที่ร้านคนรักสวนนะคะ นี่ค่ะแล้วก็เข้าไปกันเลย นี่ก็คือเป็น แก้วที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะ นี่ค่ะอันนั้นคือปลาตะเพียนนะคะแล้วก็เข้ามาเลย แล้วก็นั่งโบท่าแล้วก็ให้ดูเค้กด้วยค่ะเค้กน่ากินมากๆเลยนะคะน้องเซย่าก็กินน้ำแดงโซดา แล้วก็ใส่สตรอเบอรี่แล้วก็ใส่มะนาวนะคะ เห็นไหมน้องเซย่ากินข้าวไก่คีล่ายากินะคะ นี่ค่ะอร่อยมากแล้วก็กินซุปด้วยนะคะ นี่ค่ะน้องเซย่าก็กำลังกินนะ อร่อยมากๆเลยค่ะน้องเซย่าก็จะพาไปดูข้างนอกนะคะน้องเซย่าก็เล่นชิงช้านะคะ นี่ค่ะชิงช้า นี่ค่ะเห็นไหมน้องเซย่าเห็นลิงด้วยนะคะ แต่ยังไม่ได้ถ่ายรูปลิงด้วยนะคะ เพราะว่ากลัวลิงมันมาแย่งโทรศัพท์ค่ะ